นะ มาตัดรอบก่อนแล้วประจามา รอบที่คน ไม่ตาย แต่บ้านนี้พอมันตายแล้วพัดบริจูดเริ่มพอหกแล้วตอนนี้ มาผัดหกต้องมาเผา เนี่ยเราก็ตัดอัน หน้าไผ่ทางภูออก บัดแล้วมันหึมเข้าอะนะตอนอยากได้มันผัด คือบ่เป็นหยังเพราะว่า บัดมันหึมเข้าแล้ว ได้ตัดทิ้มเอาไว้กอเดียวกอข้างหน้าที่ประจาถ่ายอะนะสามสี่หน่อ ท่านไผ่เบิ่งประจาก็สิเห็นอยู่หรอกเนาะพี่ๆน้องๆนะ สิเห็นว่า ประจา
เห็นว่าหมดกำลังจะกัด
ประจา ถ่ายให้ไอ้เบิ่งหน่อไม้ฮะนะ
คลิปตั้งแต่เนิ่นๆตั้งแต่ผูตั้งแต่คลิปเก่า
เออแม่ ผู้อีลากันยัง
นี่ได้อจ้ะคลิปเก่าถ้าคนเบิ่งมันก็จะเอาอยู่หมองนี้เลยจ้ะ
แม่น เดียวไว้แต่กอเดียวนี่ล่ะมันหก
อยู่นี่ต้นบักม่วง
เออมะม่วงก็เป็นดอกแล้ว
มีแต่หัง มีแต่หังมัดแดง
ทั้งหมดแดง ได้กินไข่มดแดงแล้ว ประจาเนี่ยโอ้ยทานทานนะ อ่ะ
แม่ตีล่ะ
บ่ได้ตี
มันสวกัน
ประจายังบ่ได้อ่ะนะ จะถ่ายมาได้ไหมสี่จานจุดอันนี้ เพราะว่ามีไฟมีอย่างจะถ่ายมาได้
นี่ก็เป็นบรรยากาศ บ่ดอก
เออ ป้าจ๋าผู้ไปถ่ายทาง เออป้าจ๋ายังสิไปหาเก็บหน่อไม้พี่ลาไปเลาะเบิ่งทางนะทางนะ เออย่างไปที่แม่ทำความสะอาดแล้วฟังพวก
นี่จ้านี่ก็เป็นการทำความสะอาด
แม่น
กว่าแม่จะมาโดนๆมันก็จะหกๆก็จะเด้อ
เออ ห้าหกนาทีแล้วก็พอ
นี่
เว้าดีๆ
เราก็จะให้ดูบรรยากาศนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> แม่ล้ม
อ๋อ เบิ่งล่ะทีเดียว
มาทางมาทางปะทางอันนี้กอไผ่
เอาใหม่ได้ไหม
กอไผ่ นี่ กอไผ่เก็บแหนง ใช้ไม้กวาดแม่ไว้ใส่
จักบอก
กวาดเล็กโอเค
ไม่ใช่ค่ะ
เนี่ยเอ้ย เออ จูดกองง่ายบ่ได้ต้องเบิ่งละแม่
เอ๊ะมีหมดกัด
หมดเลย เห็นนมแม่คม
แหละ
มันเฮ็ดอันกองใหญ่บ่ได้ยานลมลม
ลมย่ามันใหม่ลามเลยจ้ะ
แม่นยัน
นี่บ้านเถียงนาน้อยของป้าจ๋าอยู่ฝั่งนู้น
เออ
แบบชัดเลย ในกล้องแบบชัดเลย
เออ
แม่ตีมันคือของ
อืม คือมันก็บ่ได้ไม้ไผ่
ไฟแช็ก
เดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดดิ
มันคือต่ำแท้ถ้าเราบ่แนมเข้าไป
เออ ได้เยอะ
มันจะบ่เห็น
มามามาก็จะก้มเลยเอาฮอดอันโอ้แล้วมามักแตงโมออกมาเฮ็ดเวียกนะ
เราเหมือนก็ว่าแบบเป็น
นี่นี่ลากกวาดไหมนี่ นี่นี่กวาดขี้มองนี่จะกวาดเข้าไปในเลยเออในคำข้างเฮ็ดเทื่อน้อยลูก ถ้าเดียวมานี่
ไปอาก็ซ่อมแล้ว
แม่น
โดยพ่อบ้านใจกล้าซ่อม
เออ
ไม่ไม่ให้เขาวันแหละ ลากควักออกมาเลยเด้
เออก็กวักค่อยๆกวักค่อยๆ
มัน ถ้าต้องเอาหน้าเข้าไปมันจึงจะเห็น
กวักค่อยๆเออ กวักค่อยๆ กวักค่อยๆ พระจาก็อยากสั่งระวังลูกอันนี้เครือนะ เอาบ่ได้ดึงออก พระจ๋ามายังมุมพูน มาธุระมาธุระ แต่ว่าถือโอกาส
ไม่ใบเอากล้องหลังเนาะ น่ารักคือแหล่แท้
เออ ถือโอกาสนะ
ถ้าเขา
เบิ่งแม่ให้พี่น้องเบิ่งอันนี้
เอาแม่ก็ยังหันหน้าตามให้
อ้าวก็แม่สิตามไปแบบนี้ ให้พี่น้องเบิ่งอัน ทำความสะอาดห้างไข่มดแดงเขาย่ามาทั้งอะไรละมั้งมันบ่
บอ
ไปเด้ทางผู้มันมีแต่ห้างเก่าเลยได้ล่ะ
ไม่แม่
มีห้อยทั้งเลยนะ
ลายเขา
ป้าจ๋ามาทำความสะอาด กอไผ่ที่ให้เบิ่งรอบพูน ผู้ผู้โอ๊ยป้าจ๋าปู่ว่ามันมีแหนงหน่อไม้อยู่ด้วยจ้าเอ้ยป้าจ๋ายังสิไปเลาะเบิ่งผู้ผู้ผู้ทางผู้ มีแหนงหน่อไม้
ไม่น่าซูมนะคะเดี๋ยวซูมให้นิดนึง
เออ
มองไหน
ผู้แจผู้หลายังสิเห็น พี่น้องยังสิเห็น
ไปเลย
เออ ป้าจ๋ายังสิไปเลาะสิหาอัน หน่อไม้มาแกง แกงหน่อไม้กินก่อนตอนแรง
ตอนแรกนาก็อยู่บ้าน
เอ๊ะ
ก็เมื่อบ้าน
ตามใจ
ก็ไปโรงเรียนเนาะ
เอาคือขี่มอเตอร์ไซค์ได้ตื่นแต่เช้าก็ตอดๆไป
หือ
ว้าวว้าวอันเพิ่นสิไปนอนกับย่าว่าซั่น
ไปโรงเรียน
เพิ่นสิไปโรงเรียน เอากวาดให้แม่นะแม่
ก็กวด
เออ ความมาเฮ็ดซอยแล้วพัดอัน ใช่ให้ไปซื้อก๋วยเตี๋ยว สิพาเดียวกินก๋วยเตี๋ยว
ไปขี่มอไซค์แดงแดง
อ่าเอากวาดลงไปแน่ๆแล้วแม่สิจูดนี่เออ
เอาไปอีกบ่
เออสำนันละ เออ เออ พระเจ้าไม่เบิ่ง
ก็เอากล้อง